สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจออีกครั้งกับ EasyEasy6395 นะครับ วันนี้ก็ มีเรื่องที่อยากจะมารีวิวครับ จะเรียกว่าเป็นรีวิวทิปไหมก็น่าจะใช่นะ กึ่งๆอ่ะ เอาจริงๆ เพราะว่า ก่อนหน้านี้ถ้าเพื่อนๆเคยดูผมเคยพูดถึงตัว iPad mini Gen 6 ไปแล้วถูกไหมว่าเฮ้ยมันเป็นสเปคที่ดูแล้วน่าซื้อมากถูกไหม แต่ว่า หลังจากที่เมืองนอกเนี่ยเขาเริ่มรับเครื่องกันไปแล้วนะครับ แล้วก็หลายคนได้ทดสอบกันเนี่ย ผมก็พบว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่ดูแล้วแบบ ชวนให้สงสัยนะครับ แล้วก็ จริงๆ ตอนแรกผมตัดสินใจนะว่าผมจะซื้อ iPad mini นะครับมา ทดแทน ตัว iPad ที่เป็น iPad Pro ของผม 11 นิ้วปี 2018 นะครับ ใช้ CPU A12Z เนี่ย เอ้ย A12X นะครับสำหรับตัว iPad mini Gen 6 เนี่ยใช้ CPU A15 นะครับ ซึ่งเมืองนอกบางคนยังพูดด้วยซ้ำไปสัญญาณ clock speed เนี่ยมันไม่ถึงตัว A15 ที่อยู่บน iPhone ด้วยซ้ำเพราะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยมันเป็นเหมือนเป็น A15 สเปครองอะนะครับ ส่วนหนึ่ง สิ่งที่ ตอนแรกที่ผมดูนะ ตอนแรกผมดูตัวเว็บไอตัว Kimoview อะไรนั่นเนี่ย ทดสอบกันออกมาเนี่ยเขารีวิวว่าตัว คะแนนของ Antutu test ออกมาประมาณ 800,000 กว่า ถูกไหม แต่ปรากฏว่าไอ้ฝรั่งนะครับ มีฝรั่งที่เขาไป test speed มา แล้วผมก็เข้าไปดูพอดี ก็พบว่า speed ที่เขา test กันมาจริงๆแล้วเนี่ยบน iPad mini Gen 6 เนี่ย มันได้อยู่ที่ Antutu นะ ได้อยู่ที่ 778,846 เอ้ย มันต่างไปพอสมควรนะ ใน Kimoview เนี่ยเขา test กันอยู่ประมาณ 800,000 กว่า นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่า เฮ้ย สรุปแล้วยังไงกันแน่ ผมก็เลยลองทดสอบครับ ไปดาวน์โหลดตัว Antutu นะครับ มา test อยู่บน iPad Pro ปี 2018 ของผมเหมือนกันที่เป็นจอ 11 นิ้วนะครับ ผลออกมาก็คือ Antutu Benchmark เวอร์ชัน9.03 เนี่ย ซึ่งเป็นเวอร์ชันเดียวกันกับที่ฝรั่งคนนี้เขา test ด้วยนะ ผมได้มา 773,599 แต้ม ซึ่งต้องยอมรับว่าแต้มมัน ผิดจาก Kimoview ที่เขา test กัน ในตอนนั้นที่เป็น Antutu เวอร์ชัน8 เนี่ย อยู่พอสมควร เพราะตอนนั้นเขาได้ 600,000 กว่า แต่เนี้ยผมได้ 773,595 773,599 แล้วก็ต้องบอกด้วยผมไม่ได้restart เครื่องด้วยนะ ผมก็แค่ปิดแอปที่มีอยู่ทิ้งแล้วก็ test เลย นะครับ นั่นคือสิ่งที่ผมแบบ เฮ้ยทำไมได้แบบนี้ ผมก็เลยมาดูครับว่า เอ๊ะแล้วจริง ๆ แล้วเนี่ย ผม ได้คะแนนเป็นยังไงบ้างนะ อย่างในตัว CPU เนี่ยผมได้คะแนน 173,936 คือถ้าไปเทียบกับตัว iPad mini Gen 6 เนี่ย ก็ต้องยอมรับว่า โอเค คะแนนแพ้ เพราะว่า iPad mini Gen 6 CPU ใหม่กว่า มันได้ไป 205,834 จากที่ผมได้ตัว 173,000 ต่างกันอยู่ประมาณ 20,000 ปลายๆถูกไหมสำหรับแต้มเรื่องของ CPU อันนี้ก็ยอมรับว่าเป็นแบบนั้นจริงๆ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะ สังเกตนะ ก็คือ ใน iPad mini Gen 6 เนี่ย ผมเข้าใจว่า GPU มาไม่ครบด้วยนะ GPU อาจจะแค่ 4 core นะครับ เหมือน GPU ที่อยู่บน iPhone 13 อ่ะ ตัว 13 Pro 13 Pro Max เนี่ย GPU เขาเป็น 5 core นะ แต่ถ้าเป็น 13 กับ 13 mini GPU เขาจะเป็นแค่ 4 core เท่านั้น ซึ่งในนี้มันก็เลยเห็นภาพครับว่า เฮ้ย GPU ของตัว iPad mini Gen 6 เนี่ย เขาได้ 336,743 นั่นคือ iPad mini Gen 6 นะ ในขณะที่ iPad Pro ผม CPU เป็น A12X GPU ผมวิ่งไป 368,666 สังเกตเห็นอะไรไหม สังเกตเห็นได้ชัดเจนเลยว่า เฮ้ย GPU ของเครื่อง iPad Pro 11 นิ้วปี 2018 ชนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีนี้ผมมีความรู้สึกว่า เฮ้ยมันชวนให้คิดเพราะว่าผมใช้ iPad ในการตัดต่อ ถ้า GPU มันไม่ได้เร็วกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด CPU เร็วกว่าเดิมแค่ประมาณ 30,000 กว่าแต้มผมว่ามันไม่ได้มีนัยยะในการที่จะเปลี่ยนเอาจริง ๆ อีกทั้งลองดูภาพต่อไปนะ ที่ผมจะให้ดูต่อก็คือ Memory Test เนี่ยผมได้มานะครับ 115,319 115,319 ในขณะที่ iPad mini เนี่ย Gen 6 นะครับ ได้มา 103,955 แพ้อีกต่างหากเห็นภาพไหมมันเลยชวนให้ผมรู้สึกไงว่า เฮ้ย เราจะเปลี่ยนทำไมวะ ถูกไหม คืออ่ะผมทวนให้ฟังก่อนละกัน คือตอนแรกเนี่ยผมมีความคิดว่าถ้าผมเปลี่ยนมันจะต้องได้สเปคที่ดีขึ้นถูกไหม แต่ปรากฏว่าพอ test ผล test ออกมาเนี่ยแล้วก็ผมลอง run AnTuTu benchmark test ดูด้วยแล้วเนี่ย เฮ้ยมันดูแล้วไม่ค่อยคุ้มที่จะเปลี่ยน เห็นภาพไหม เพราะผมอยากจะเปลี่ยนเพื่อที่จะแบบได้สเปคที่ดีขึ้นแบบก้าวกระโดด ถูกไหม แต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่ แล้วถ้าสมมุติผมเปลี่ยนนะ จะเจอปัญหาคืออะไร GPU ช้าลง เวลาผม render วิดีโอก็น่าจะมีปัญหา ขออภัยเสียงเครื่องบินนะ ช่วงนี้เครื่องบินเริ่มวิ่ง <laughs> เริ่มบินแล้ว ก็มันก็ไม่ได้เร็วอย่างที่ผมอยากจะคาดหวังไงถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ work แล้วถูกไหมแถม Memory คะแนนที่ test ออกมาก็แพ้อีกต่างหาก มันกลายเป็นว่า iPad Pro ปี 2018 ผมที่เป็นตัวจอ 11 นิ้วเนี่ย มันดูโอเคกว่า ที่สำคัญคืออะไรลำโพงเสียงดีกว่าแน่นอน เพราะลำโพงเป็นลำโพง 4 ตัวในขณะที่ iPad mini เป็นลำโพงแค่ 2 ตัวเท่านั้น ถูกไหมครับ ไมโครโฟนก็มีมากกว่า เวลาที่ผมจะบันทึกเสียงอะไรเนี่ย ในส่วนของตัว iPad Pro ให้เสียงบันทึกที่ดีกว่าแน่นอน รวมไปทั้งถึงจอภาพที่สว่างกว่านะ มันถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิด iPad Pro ปี 2018 เนี่ย 11 นิ้วผมมันอยู่ประมาณสัก 600 nit มั้งถ้าผมจำไม่ผิดสำหรับความสว่างจอนะ แต่ใน iPad mini เนี่ยความสว่างแค่ 500 เอง ยอมรับว่ามันพกพาสะดวก แต่ถ้ามันแลกมาด้วยการที่ผมต้องอะไรอะได้ความเร็วที่มันไม่ได้เร็วขึ้นกว่าเดิมสักเท่าไหร่ แล้วก็ผมต้องมานั่งเติมเงินด้วยเนี่ย ผมว่ามันไม่ใช่คำตอบที่ผมอยากจะเปลี่ยนแล้วสิ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่เอาดีกว่า ดูแล้วไม่ตอบโจทย์ในกรณีที่จะเปลี่ยน มันเลยกลายเป็นความคันอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมเนี่ยเกิดความคันแล้วมันก็เลยแบบหยุดไม่ได้ มันคันไปแล้วมันต้องจัดก็เลยกลายเป็นว่าวันนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าผมอยากจะได้ iPhone ใหม่ซะงั้นทั้งที่ตอนแรกผมบอก iPhone 13 เนี่ยมันไม่น่าจะเป็นตัวที่น่าจะมีใครซื้อสักเท่าไหร่เพราะว่าในเปอร์เซ็นต์ต่างประเทศก็ไม่ค่อยมีใครสนใจนักนะครับ แต่ก็ยอมรับว่าล่าสุดในประเทศจีนนี่คือแบบเฮโลกันเข้าไปซื้อนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันผมว่าเพื่อนๆน่าจะได้เห็นภาพไปบ้างแล้วนะสำหรับตัวนั้น วันนี้ก็เลยมารีวิวให้ดูครับว่าเฮ้ยในส่วนของตัว iPad mini Gen 6 เนี่ยจริงๆแล้วมันโอเคหรือเปล่าสำหรับคนที่ถือเครื่องตัว iPad Pro อย่าง iPad Pro 11 นิ้วปี 2018 อย่างผมนะใครถือเครื่องเก่ากว่านั้นอาจจะแบบว่าเฮ้ยโอเคแต่ว่าใน iPad Pro 11 นิ้วปี 2018 เนี่ยบอกเลยว่าสเปคกลายเป็นว่าแรงกว่าครับ มันก็เลยรู้สึกแบบ ไม่ตอบโจทย์ผมเลยผมว่าผมไม่เปลี่ยนแต่ผมจะไป iPhone 13 ซึ่งเป็น 13 Pro Max เพราะว่า ส่วนหนึ่งคือระบบกล้องบอกเลยว่าดีกว่าเดิมเยอะถ้าเราไปเทียบกับ iPhone 12 Pro 12 Pro Max นะ เขาบอกเลยว่าเซ็นเซอร์กล้องอะไรคราวนี้ iPhone 13 ทำเรื่องของกล้องมาได้ดีครับแล้วก็ล่าสุดคะแนนของตัว DxO มาก็บอกมาแล้วว่าเป็นมือถือที่ถ่ายวิดีโอได้ดีที่สุดของโลก มาแล้วมาแล้วถูกไหมแล้วก็ Cinematic Mode ของเขาเนี่ยก็ยอมรับว่าถ่ายออกมาได้ดีครับ ถึงแม้จะบอกว่า Android มันเคยมีมาก่อนหน้านี้แล้วนะแต่ว่าเอาเข้าจริงๆในวันนี้ก็จะเห็นว่าความ smooth ของการทำโฟกัสเนี่ยมันดูทำออกมาได้ดีมากนะครับผมเข้าใจว่าน่าจะมาจากหลายๆส่วนด้วยแหละที่มันทำให้มันเกิดในส่วนของการทำ select ในส่วนของตัวโฟกัสได้ smooth นะครับน่าเป็นเรื่องของเทคโนโลยีของ CPU เรื่องของกลไก AI ที่มันพัฒนาไปด้วยนะครับก็ประมาณนั้น ก็กลายเป็นว่าผมก็เลยจะไป iPhone 13 Pro Max ขาย iPhone 11 Pro ทิ้ง Pro Max ทิ้งประมาณนั้นแล้วก็ไปเติมเงินเอาประมาณนั้นวันที่ 1 นี้จองแล้วนะครับเพื่อนๆจะเลือกสีไหนก็ว่ากันไปนะครับยังไงวันนี้ฝากไว้แล้วกันนะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ไปได้กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบผมมีการเดินคลิป ไปแล้วครับ สวัสดีครับ